ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในนะ ตอนนี้เขามีแบบว่า ขายอาหารเทศกาลอาหารอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าเลยนะทุกคน เดี๋ยวพาไปเดินดู ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างโอ้น้องหมี อันนี้คือเราก็ไม่รู้นะว่างานหมดวันไหน <laughs> เดินเข้ามาปุ๊บเห็นก็ นะ พาทุกคนดูบรรยากาศเลยแล้วกันเว้ยนี่มีทาร์ตไข่ด้วยอ่ะ ทาร์ตไข่ชิ้นละ29 บาท อันนี้เป็นแบบว่าขนมคุกกี้สิงคโปร์ มีคุกกี้สิงคโปร์ ด้านนี้เป็นแบบทาร์ตไข่ ชิ้นละ29เดี๋ยวขอแบบเดินดูก่อน รูสตอน้ำพริกกะปิโอ้นี่มี ไข่เค็มชายาด้วยแล้วก็มีกะละแม ทิพสมุย ด้านนี้เป็น ถังหูลู่นะฮะ อันนี้ ผลไม้นี่มีแบบว่าทุเรียนมี องุ่นไซมัสคัตอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ร้านชานะครับ ร้านนี้เป็นร้านกับข้าว โอ้ ร้านกับข้าวร้านกับข้าว เดี๋ยวขอเดินดูกัน กับข้าว60นะครับถ้าเป็นราดข้าวอยู่ที่50 บาท ไป ลองเดินเข้าไปดูด้านใน ชาชัก โอ้ด้านนี้มีชาชักเนี่ย ชาชัก มีโรตีชาชักเนี่ยฮะ โรตีอยู่ที่50 บาท น่ากินเยอะ ไปขนมนมเนย โอ้อันนี้อะไรเอ่ยอุ้ย อันนี้เป็นปั้นสิบนะครับชิ้นละ15 บาท นะประมาณนี้ขนม อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นอะไรเงี้ยนะ ลองเดินไป เดินวนๆดูก่อน โอโดนัท อ๋อด้านนี้เป็น อุ้ยมีอันนี้ได้มีข้าวหลามด้วยข้าวหลามเมืองนนท์ ข้าวหลามเมืองนนท์20 บาท อันนี้เป็น อ๋อไก่ต้มนะครับชุดละ60 บาทนะครับ ทางด้านนี้มีขนมด้วยเค้กกล้วย อ๋อลุงไม้บราวนี่เนาะ มีแบบว่าเค้กถั่วสวีทเนี่ย ของลุงไม้ ไปดูด้านนี้สิ อ๋อด้านนี้เขามีนาทีทองด้วยนี่ขนมจีนขนมจีนน้ำยาใต้ชุดละ50 บาท เหลือ40 บาท กับข้าวชุดละ40 40โอ้โหเยอะมาก ทุกคน กล่องละ40นะครับ ยาวไปถึงนู้นเลยซื้อแล้วก็ไปกินกับขนมจีนได้นะ เอาไหม เนี่ย จริงๆซื้อแบบ ซื้อน้ำยาแล้วก็ซื้อขนมจีนไปกินได้เลยนี่ชุดละ40ด้านนี้เป็นข้าวซอยนะครับแล้วก็มีข้าวหน้าวัว มี ขนมเบื้องนะฮะ ร้านน้ำ ถ้าเรากินชาตอนนี้มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นอย่างไรบ้างอุ้ยสุกี้เสียบไม้ สุกี้เสียบไม้ชาบูเสียบไม้ไม้ละ10 บาทอ๋อนี่ ด้านนี้เป็นแบบหมูย่างน้ำตกนะครับแจ่วปลาร้าไม้ละ10 บาทเหมือนกัน อุ้ยน่ากินหมดเลยอะแจ่วปลาร้า ยังมีผักให้ตักมีผักให้หยิบแล้วก็ มีด้านนี้ ชาบู เดี๋ยวลองเดินดูด้านในตอนนี้เดินรอเพื่อนกันนะเพราะว่าเพื่อนอีกประมาณ1 ชั่วโมงเพื่อนก็จะเลิกงานนะครับแล้วก็มาที่นี่ อุ้ยแกงเขียวหวานวันนี้กินแกงเขียวหวานแล้วก็ไปกินแบบ ขนมจีนแกงเขียวหวาน เฮ้ยน่าสนใจ โอ้ด้านนี้มีนะมีน้ำตาลสดปะนะ อ๋อ เดี๋ยว จะซื้อจะน้ำตาลสดหรือว่าจะกินเป็นน้ำปั่นดู ขนมของกิน เยอะแยะเลย อันนี้เป็นลูกชิ้น <laughs> นึกว่ากล้วย ลูกชิ้นนะครับนี่ ลูกชิ้นไม้ใหญ่ๆ เซ็นทรัลพระราม 9นะครับ อ๋อ ผัดไทยอันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับ ร้านผัดไทยไปด้านนี้ไปด้านนี้สุกี้โล อ๋อนี่ไง สุกี้โล60 90 120ร้านน้ำ ด้านนู้นน้ำปั่นไหม หาน้ำปั่นกัน ไปขอเดินดูไปเรื่อยๆโอ้ โหน่ากินจังเลย ขนมจีบ ชุดละ60มีหมูปิ้งหมูสะเต๊ะไม้ละ10ไม้120หมูปิ้งนมสดไม้ละ10 บาท โอ้ อ๋อเขาทำเป็นเกี๊ยวแบบว่า ชุดเล็ก6ชิ้น80ชุดใหญ่12ชิ้น160เกี๊ยวผลไม้ก็มี ไปดูด้านนี้นะครับ บะจ่างไส้เค็มลูกละ55 2ลูก100โอ้ นี่กุ้ยช่ายมหานครนะครับ แบบสูตรแป้งบางนะฮะน่ากินมากเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบผลไม้ อาหารเหนือก็มีนะมาเจอละเจอน้ำ อาหารเหนือเจ้า ไส้อั่วกิโล60แหนมหม้อ120พริกหนุ่มเล็ก50ใหญ่101 นี่เราเจอน้ำปั่นแล้ว กินอะไรปั่นดีทุกคนมะพร้าวนมสดปั่น มันมีแบบว่าน้ำปั่นน้ำอะไรต่างๆแต่ว่ามีคิวอยู่อ่ะ อันนี้ขนมปัง4 ฟรี 1ชิ้นละ25 บาทนะครับ เนี่ยน้ำปั่น มีคิวอยู่นะ กินอะไรดีพูดกินเนี่ยมันมีแบบน้ำปั่นเยอะแยะเลยอ่ะ แล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไร น้ำปั่นแตงโมสับปะรดอันนี้นั่น เอาอะโวคาโดปั่นนะครับ นี่ สั่งแล้ว ด้านข้างร้านนี้ก็จะมีแบบลูกชิ้น น่ากินมาก ขีดละ39 บาท นี่ ได้น้ำปั่นมาแล้วนะครับทุกคน ไปต่อไปเดินดูต่อครัวเมืองตรังกับข้าวเยอะแยะเลยคือถามพี่คนขายไปแล้ว <laughs> ว่าพี่ถามพี่คนขายน้ำว่าเขาขายถึงเมื่อไหร่เขาบอกว่าไม่รู้เพราะว่า งานเขามีแบบว่าเรื่อยๆคือเหมือนแบบเขาก็จะขายอยู่ที่นี่นะทุกคนเอ้ย เนี่ย ข้าวยำ ข้าวยำข้าวอะไรเงี้ยข้าวคลุกกะปิก็มีขายเฮ้ยน้ำอันนี้ก็น่ากิน เนี่ยน้ำนี้ก็น่ากินแล้วช่องสิงคโปร์แก้วละ25 บาทเอง โอ้ด้านนี้มีแบบว่าก๋วยเตี๋ยว น่ากินอยู่แล้วเนี่ย แล้วกินแล้วก็กินน้ำของเราไปด้วย เหมือน feel ว่า เนี่ย คือเขาขายอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม สมมติว่ามีงานแรกอาจจะบอกว่า ขายวันที่1ถึงวันที่15พอหมดวันที่15ปุ๊บงานที่2จะบอกว่าขายวันที่16ถึงวันที่30อะไรเงี้ยก็คืองาน A แล้วก็งาน B งาน C งาน D ไปเรื่อยๆเขาก็เลยบอกไม่ได้ว่างานหมดวันที่เท่าไหร่เพราะว่ามันมีเรื่อยๆแต่ว่าร้านเขาก็อาจจะอยู่ตรงมุมนี้อยู่ตรงมุมนั้นอยู่คือแต่ว่าก็คือขายไปเรื่อยๆซึ่งถ้าใครมาเนี่ยอันนี้คือเป็นแบบว่า timeless <laughs> คือเป็นแบบว่า ไม่มีกำหนดวันหมดงานเนาะมาก็เจอถ้ามาไม่เจอก็คือหมดงานแต่เขาบอกว่ามีไปเรื่อยๆแหละก็คือระบุไม่ได้ว่าหมดวันไหน ประมาณนี้นะทุกคนเผื่อใครบอกว่างานหมดวันที่เท่าไหร่คะอันนี้ไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้เลยเพราะว่าคนขายก็บอกไม่รู้เหมือนกัน ขนม อุ้ยมีขนมน้ำยากะทิ สรุปก็คือจริงๆแล้วอะ มาซื้อของที่ ชั้นล่างกินนี่แหละเยอะทุกคนเนี่ยน้ำยสด น้ำยสด40 บาทน้ำมะพร้าวน้ำตาลสดแก้วละ40อันนี้ก็มีขนมเนี่ย นี่มีแบบ อันนี้ด้วย อร่อยมากเลยอะ แก้วละ60เขาบอกว่าเอา55พอ <laughs> งงเลย เขาบอกว่าแก้วละ60 บาทไก่อบ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง คือตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อนะทุกคนเพราะว่าเราพาทุกคนเดินดูบรรยากาศไปก่อนเนาะ คือเดินดูบรรยากาศกันไปคร่าวๆก่อน เนื่องจากว่า เดี๋ยวรอเพื่อนมากินข้าว โอ้ โห นี่มีหมูทอดด้วย โอ้หมูทอดก็น่ากินนะ หมูทอดประมาณขีดละ60อ่ะ ไป ประมาณนี้แหละอุ้ยนี่มีแบบอุ้ยลูกลาน ลูกลาน น้ำมีน้ำดอกมะพร้าวมีน้ำลูกลานด้วยทุกคน น้ำลูกลานน้ำตาล หลังจากที่แบบเรา ช้อปปิ้งเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศนะ ฮะ คือมาจากรถไฟฟ้า MRT ห้วยขวางแล้วก็เดินออกมาได้เลยนะครับ ก็จะมาเจอบริเวณงานขนมคุกกี้สิงคโปร์มีอะไรต่างๆนานาไปเดินเล่นดีกว่า ไปหาที่นั่งพักผ่อนแล้วก็ไปหา เดี๋ยวค่อยออกมาซื้อตอน จะกลับบ้านอีกทีหนึ่ง ไปช้อปปิ้ง โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน